ทักทายกันนิดนึงครับยามเช้านะเพื่อนๆเรามาค่อนข้างเร็วพอสมควรเลยถึงแม้รถจะติดนะแต่ว่าเราก็ยังมาถึงก่อนเวลาเนาะแล้วก็ยังมีที่จอดรถเหลือนะครับปกติเนี่ยถ้าเรามาสายมากๆเนี่ยตรงที่จอดรถตรงนี้จะเต็ม แล้วเราต้องไปจอดริมถนนนะแล้วไอ้ริมถนนเนี่ยคือไกลมาก คือ <laughs> มันจะต้องเดินไกลมาก ประมาณสัก เอ่อห้ากิโลแล้วปลายทางมันจะแบบไกลๆนะริมถนนใกล้ๆไม่ค่อยเหลือหรอกส่วนใหญ่จะเหลือริมถนนแบบไกลๆกันนะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าไปในฮอลล์นะครับคนค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ เป็น ต้องบอกว่าเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ครั้งแรกที่เปิดโควิดมาแล้วก็เลยมีการอัดอั้นของผู้คนนะก็เลยเข้ามาดูกันเต็มเลย อืม น่าสนใจ ก็ถ้าเพื่อนๆ register นี่เขาอ่าถ้า register เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเข้ามาได้นะ วันนี้เรามาถึงฮอลล่างนะครับวันนี้เราจะอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับอยู่ฮอลสิบสามจุดหนึ่ง ตอนนี้จะเป็นโซนเครื่องจักรทั้งหมดเลย นะเดี๋ยวเราจะอยู่โซนนี้กัน โซนนี้เป็น สิ่งที่เรียกว่าภาษาจีนเขาเรียกเหวยเป็นจีนะฮะหรือว่า Tape Edge Machine นะครับ นี่ครับอ่ะโอเค ก็จะเป็นเครื่องลักษณะนี้ฮัลโหลนี่ฮาว
Long time no see.
น้องทานโนซี่ <laughs> โอเคก็จะเป็น ซีเกตอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกับเขาก่อนนะฮะโอเค โอเคอันนี้จะเป็น วิธีการพลิกที่นอนนะครับก็จะเป็น ในสมมติเราเสร็จด้านหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค อ่าก็จะพลิกที่นอนไปแบบนี้
This will push back.
โอเคกลับไปที่เดิม ก็ค่อนข้าง smooth ดี อันนี้เราเรียกไหวเป็น G นะครับคือ Tape Edge Machine ก็คือเป็นเครื่องที่จะเย็บคิ้วที่นอนนะฮะจะสังเกตเห็นตัวเหลืองๆเนี่ยมันจะขยับขึ้นลงได้เวลา เราหมุน angle ที่นอนหรือมันพยายามจะบล็อกให้ที่นอนมันตรงนะครับตอนนี้กำลังเข้ามุมอยู่เข้ามุมเราก็จะมีเครื่องหมุน แบบนี้นะฮะ พอหมุนเสร็จตอนที่เราเย็บไปตรงๆเนี่ยก็จะมีไอ้ตัวเนี้ย มาดันเอาไว้เพื่อให้มัน ที่นอนมันตรงนะไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยไอ้ตัวสีเหลืองก็จะถอยออกนะฮะ ก็จะเป็นบังคับด้วยตัว servo motor ตัวนี้มี servo ทั้งหมดเจ็ดตัว นะก็น่าสนใจ โอเค นี่นะ อืม ก็จะเย็บได้ค่อนข้างตรงแบบนี้เลย
翻個床啊！
อืม เราก็จะกลับด้านให้ดูนะฮะเมื่อกี้เขาบอกแล้วเดี๋ยวกลับด้าน โอเค ดู เนี่ยตัวนี้ก็จะถอยหลังได้นะเวลาถอยถอยลงได้ ประมาณนั้น อันนี้เป็นเครื่องแฟรงค์นะครับ แล้วก็เครื่องแฟรงค์ไปในตัวแล้วก็ตัดไปในตัวในเวลาเดียวกันเนาะ ก็จะแฟรงค์ทั้งสองข้าง แล้วก็ตอนนี้ก็จะ ตัดแล้วก็เย็บปิดขอบไปด้วยเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรวมเครื่องจักร สามสี่เครื่องเข้าไปด้วยกันในเครื่องเดียวด้วยดีนะ อันนี้จะเป็นตัวเทคนิคนะ เวลาเราจะทำตัวขอบเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าเราใส่ไปสองชั้นนะในการทำโช้ค ถ้าเป็นตัวขอบเนี่ย เราก็จะใส่สองชั้น อันนี้จะใส่อันเดียวเห็นไหมฮะ แล้วถ้าเป็นตรงมุมอีกเนี่ย ตรงนี้ก็จะใส่สองชั้นเพื่อให้มัน support ดีขึ้นนะ ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะไม่ใส่โช้ค แต่ว่าถ้าเทียบกับอีกอันนึงเนี่ยที่ ไม่ได้ใส่สองชั้นเนี่ย อันนี้เราก็จะใส่โช้คเอาไว้ อันนี้คือโช้คอัพ นะ โช้คก็จะใส่แบบเป็นตัว Z แบบนี้นะ ก็ใส่เป็นระยะระยะ อย่างนี้ไขว้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง